สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่เราได้ยินข่าวข่าวแล้วก็ได้เห็นโปสเตอร์ของ Kingdom ภาคแยกมาแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็เกิดไอเดียอยากที่จะมาเล่าเนื้อเรื่องของ Kingdom ทั้งสองซีซั่นให้กับทุกคนได้ฟังกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะมีภาคแยกนี้ ซึ่งคลิปนี้นะคะแอปก็จะมาสรุปเนื้อหาของ Kingdom ซีซั่นหนึ่งให้กับทุกคนได้ฟังกันในคลิปเดียว ว่าจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากอะไร ทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงอยู่ในใจใครหลายๆคน รวมถึงเป็นซีรีส์ที่ถูกจริตคนไทยเป็นอย่างมาก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Kingdom ซีซั่นหนึ่งผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดจะมีอะไรบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยยุคโชซอนค่ะ เป็นยุคที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่ขุนนางหรือว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือมีกินร่ำรวยมาก แต่ประชาชนเนี่ยต้องอยู่แบบอดอยากแทบไม่มีจะกิน ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่พระราชาเนี่ยเกิดอาการประชวรขึ้นมา แล้วก็มีข่าวกระจายไปทั่วเลยว่าแบบเออพระราชาเนี่ยสวรรคตแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ตัวอีชางค่ะ ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องเขาคือองค์รัชทายาท ตัวอีชางเนี่ยต้องการที่จะเข้าพบเข้าเยี่ยมพ่อของเขา แต่ว่าเขาเนี่ยถูกปฏิเสธ คือไม่ให้เข้าเยี่ยมพ่อของตัวเองเลย ซึ่งคนที่กีดกันไม่ให้อีชางเข้าพบพ่อของตัวเองเนี่ยก็คือมเหสีโจนั่นเองค่ะ มเหสีโจเนี่ยเป็นภรรยาของพระราชาที่กำลังประชวรอยู่ แต่ว่ามเหสีโจเนี่ยไม่ใช่แม่ของอีชาง ซึ่งตัวมเหสีโจเนี่ยมีอายุที่น้อยมาก แล้วก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ เขาเนี่ยพยายามกีดกันแล้วก็ไม่อนุญาตให้อีชางเนี่ยเข้าพบพ่อของตัวเองเลย ทีนี้อีชางเขาก็รู้สึกตังหงิดใจว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่ทำไมทุกคนถึงไม่อยากให้เราเนี่ยเข้าพบพ่อของเรา ดังนั้นอีชางจึงพยายามลักลอบเข้าไปขโมยตำรารักษาของพ่อของตัวเอง เพื่อต้องการที่จะหาคำตอบว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งพออีชางได้ไปอ่านตำราการรักษาเนี่ยกลับไม่มีอะไรบอกไว้เลย เหมือนกับว่าใช้ยาตัวไหนรักษาก็ไม่สามารถทำให้พระราชาเนี่ยดีขึ้นเลย แล้วเขาก็รู้สึกตังหงิดใจว่าเหมือนตำหนักอ่ะจะพยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งในตำราเนี่ยก็ลงชื่อเอาไว้ว่าคนที่รักษาพระราชาเนี่ยคือหมออี ดังนั้นเพื่อที่จะหาคำตอบว่าพ่อของตัวเองเป็นอะไรกันแน่ ดังนั้นอีชางจึงตัดสินใจออกตามหาหมออี กับองครักษ์คู่ใจอย่างมูยอง เพื่อที่จะไปสืบให้ได้ว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ และคนเดียวที่จะรู้คำตอบได้นั่นก็คือหมออี ผู้ที่เป็นคนรักษาพระราชานั่นเอง ตัดภาพมาที่ฝั่งโจฮักจูค่ะ โจฮักจูเนี่ยเป็นขุนนางชั้นในที่ค่อนข้างมีอำนาจมากๆ ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นพ่อของมเหสีโจด้วย และความลับที่อีช้างไม่รู้ก็คือตัวโจฮักจูเนี่ยเขาปกปิดการตายของพระราชา พูดง่ายๆก็คือพระราชาตายแล้ว แต่ว่าตัวโจฮักจูอ่ะพยายามที่จะทำให้พระราชาฟื้นคืนชีพให้ได้ โดยสั่งให้หมออีอ่ะใช้สมุนไพรฟื้นคืนชีพ คือทำยังไงก็ได้ให้พระราชายังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่จะรอเวลาให้มเหสีโจเนี่ยคลอดลูกก่อน เพราะถ้าเกิดว่ามเหสีโจคลอดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ย อำนาจทุกอย่างจะได้ตกมายังครอบครัวของโจฮักจูนั่นเองแต่เมื่อหมออีและแพทย์ฝึกหัดนำยาไปถวายการรักษาพระราชาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพระราชาเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นซอมบี้แล้วก็กัดแพทย์ฝึกหัดเนี่ยตายซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นหมออีก็ตกใจมากจริงๆแล้วก็ได้นำศพของแพทย์ฝึกหัดเนี่ยกลับมายังสำนักแพทย์ทงเรซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเนี่ยอยู่ส่วนฝั่งพระราชาก็ถูกล่ามโซ่ไม่ให้ออกไปไหนกลายเป็นผีดิบที่ถูกขังไว้ในตำหนักนั่นเองทีนี้หมออีหลังจากที่เขาได้นำศพของแพทย์ฝึกหัดมาที่ทงเรเนี่ยต้องบอกว่าสำนักแพทย์ทงเรเนี่ยเป็นเหมือนกับโรงพยาบาลของคนยากจนซึ่งคนไข้ที่อยู่ในสำนักแพทย์เนี่ยก็อยู่กันแบบอดๆอยากๆคือไม่มีจะกินดังนั้นยองชินหนุ่มจรจัดคนหนึ่งจึงเกิดไอเดียขึ้นเขาได้นำศพของแพทย์ฝึกหัดที่หมออีเอามาเนี่ยเอาไปต้มทำเป็นอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับคนไข้ในสำนักแพทย์ทงเรได้กินกันซึ่งทุกคนก็กินกันแบบอร่อยอร่อยมากเพราะว่าแต่ละคนก็คือไม่ได้กินเนื้อกันมานานมากแต่ทุกคนไม่มีใครรู้เลยว่าเนี่ยมันคือเนื้อคนมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าเป็นเนื้อคนนั่นก็คือซอบีนั่นเองทีนี้หลังจากที่ทุกคนกินกันเสร็จเนี่ยพอตกดึกทุกคนก็คือล้มตายกันหมดเลยแต่พอทุกคนล้มตายกันได้ไม่นานทุกคนก็ฟื้นขึ้นมาแต่การฟื้นขึ้นมาของทุกคนเนี่ยฟื้นขึ้นมากลายเป็นผีดิบแล้วก็ไล่กัดคนจนตายก็คือไม่มีใครรอดเลยในสำนักแพทย์แห่งนี้มีเพียงสองคนที่รอดนั่นก็คือยองชินกับซอบีนั่นเองมาที่ฝั่งของอีชางกับมูยองค่ะหลังจากที่เขาพยายามออกจากตำหนักเพื่อที่จะตามหาหมออีให้เจอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเขากันแน่เนี่ยทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาถึงสำนักแพทย์ทงเรแต่พอเขามาถึงเนี่ยปรากฏว่าที่สำนักแพทย์แห่งนี้คือไม่มีคนอยู่เลยเหมือนกับเป็นสำนักแพทย์ร้างแล้วทุกอย่างก็คือแบบถูกทำลายไปหมดเลยทีนี้ทั้งสองคนพอค้นไปค้นมาเนี่ยกลับพบศพเต็มไปหมดเลยใต้ถุนสำนักซึ่งอีชางเนี่ยก็ได้สั่งให้ทหารนำศพที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยออกมาแล้วก็ให้ไปแจ้งกับเจ้าเมืองซึ่งในระหว่างที่เขาจัดการกันเรื่องศพเนี่ยตัวอีชางก็ได้พยายามออกตามหาหมออีต่อแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยอีชางกลับได้พบกับซอบีหมอหญิงคนเดียวที่รอดมาได้ซึ่งซอบีก็คือตกใจมากว่าอีชางเนี่ยทำไมถึงเอาศพที่อยู่ใต้ถุนเนี่ยออกมาซอบีจึงรีบวิ่งไปหาเจ้าเมืองเพื่อไปบอกกับเจ้าเมืองว่าตกดึกศพพวกนี้จะฟื้นคืนชีพเจ้าเมืองก็แบบพูดจาเหลวไหลนะก็คือไม่เชื่อในสิ่งที่ซอบีพูดนั่นเองจนกระทั่งตกเย็นค่ะหลังจากที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเนี่ยศพที่นอนอยู่บนพื้นเนี่ยก็เริ่มกระดิกแล้วก็วิ่งไล่กัดคนทั้งเมืองซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้คนตายกันเป็นเบื่อเลยซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยอีชางเขาก็ได้มาพบกับโจบอมอินซึ่งเป็นลูกชายของโจฮักจูซึ่งโจบอมอินเนี่ยเขาก็มาตามล่าหาอีชางพอดีเพราะว่าอีชางเนี่ยถูกหมายหัวว่าเป็นกบฏทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กัน แต่ว่าในขณะนั้นเองเนี่ยโจบอมอินเนี่ยถูกซอมบี้กัดที่คอ ตัวอีชางเองก็ไม่รู้จะทำยังไง อีชางก็เลยมีความจำเป็นที่จะใช้ดาบเนี่ยตัดหัวโจบอมอินนั่นเอง เช้าวันถัดมาค่ะ หลังจากที่เหตุการณ์สงบลง อีชางก็มีคำสั่งให้เผาศพคนตายทั้งหมดให้สิ้นซากก่อนที่มันจะฟื้นมาอีกครั้ง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าศพเนี่ยมีจำนวนเยอะมาก คือไม่สามารถเผาได้ในทีเดียว จึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนจากตอนแรกที่คิดว่าจะเผาเนี่ยเปลี่ยนเป็นการหนีไปจากเมืองนี้เลยดีกว่า แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามีเรือเพียงลำเดียวที่สามารถขนทุกคนให้หนีออกจากเมืองนี้ได้ ซึ่งจังหวะนั้นเองเหล่าขุนนางและเหล่าเจ้าเมืองเนี่ยก็ดันมาขโมยแล้วก็ยึดครองเรือลำนี้แล้วก็พาตัวเองเนี่ยหนีไปจากเมืองนี้ทิ้งให้อีชางกับชาวบ้านเนี่ยต่อสู้กับผีดิบตามลำพังต่อไป ทีนี้อีชางเขาก็ไม่มีทางเลือกแล้วเรือก็ถูกขโมยไปละ เขาก็เลยพาชาวบ้านเนี่ยกลับไปที่สำนักทงเรอีกครั้ง เหมือนกับว่าอะตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วงั้นก็กลับไปที่เดิมไปเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วกัน แต่พอเขากลับไปที่สำนักทงเรเนี่ยปรากฏว่าโจฮักจูเนี่ยมีคำสั่งให้ออกตามล่าอีชาง ซึ่งก็มีจำนวนทหารเยอะมากที่ไปยืนรออยู่หน้าสำนักทงเรเพื่อที่จะต้องการเอาตัวอีชางมาให้ได้ เพราะโจฮักจูเนี่ยก็โกรธแค้นที่อีชางเนี่ยมาตัดหัวลูกชายของเขานั่นเอง ทีนี้ก็เกิดการต่อสู้กันระหว่างอีชางกับฝั่งทหารของโจฮักจู ซึ่งในจังหวะที่ทั้งสองฝั่งกำลังต่อสู้กันเนี่ยทางด้านซอบีเขาก็ได้ไปอ่านตำรารักษาของหมออี ซึ่งทำให้เขารู้ว่ามีสมุนไพรม่วงที่จะสามารถรักษาโรคนี้ได้ ดังนั้นซอบีจึงได้ออกตามหาสมุนไพรนี้ เพื่อที่จะเอามารักษาโรคนี้ให้เร็วที่สุด มาที่ด้านของอีชางค่ะหลังจากที่เขาหนีออกมาได้จากทหารของโจฮักจูเนี่ยเขาก็ได้พาชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยหนีไปยังเมืองซังจู ซึ่งเป็นเมืองที่เชื้อร้ายเนี่ยยังมาไม่ถึง ซึ่งตัวอีชางเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถทั้งหมดแล้วก็มันสมองของเขาทั้งหมดที่มีเนี่ยในการปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างซังจูเนี่ยให้เป็นป้อมปราการเพื่อเตรียมรับมือกับผีดิบที่จะเข้ามาในไม่ช้า และในที่สุดเหล่าผีดิบหรือเหล่าซอมบี้เนี่ยก็มาถึงเมืองซังจู ซึ่งจังหวะที่ผีดิบกำลังวิ่งกรูเข้ามายังป้อมปราการเนี่ยเรื่องราวก็ตัดจบค่ะ ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่บอกเล่าให้เราฟังว่าทำไมอยู่ๆโรคระบาดเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นมา มันก็ทำให้เรารู้แล้วว่าจุดแรกเนี่ยมาจากจุดที่หมออีใช้มันกับพระราชา ส่วนจุดที่สองเนี่ยเป็นจุดที่ยองชินเอาศพซอมบี้เนี่ยมาต้มให้กับคนได้กินกัน มันเลยเป็นการแพร่เชื้ออย่างรวดเร็วทำให้ตอนนี้เนี่ยซอมบี้หรือว่าผีดิบเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันว่าซอบีเนี่ยเขาจะหาสมุนไพรเจอหรือเปล่า และเขาได้สามารถรักษาโรคนี้ได้หรือไม่ ทีนี้เรามาดูปมที่ซีซั่นหนึ่งทิ้งเอาไว้ให้เราไปสืบกันในซีซั่นสองค่ะ มีหลายจุดเหมือนกันที่ทำให้เราสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องแรกคือมเหสีโจ ที่เขาไม่ได้ท้องจริง ตอนเห็นจุดนี้ก็แอบตกใจเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเธอท้องหลอกทุกคนเพียงแค่เธอต้องการที่จะสืบทอดอำนาจตามคำสั่งพ่อของเธอนั่นเอง กับจุดที่สองที่ยังไม่ได้อธิบายให้เราเพิ่มมากขึ้นว่าตัวอันยองทหารประจำตัวของอีชางสมัยเด็กเนี่ยเขาเป็นใคร มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันขนาดไหน ทำไมถึงให้ความช่วยเหลืออีชางเป็นอย่างดี และอีกจุดหนึ่งที่เราต้องไปหาคำตอบกันในซีซั่นสองนั่นก็คือตัวซอบีจะหาสมุนไพรม่วงที่ว่าเนี่ยเจอไหม เพราะตัวสมุนไพรม่วงเนี่ยน่าจะเป็นทางเดียวในการหยุดเชื้อร้ายอันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Kingdom ซีซั่นหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่เราได้เห็นความสามารถในการบริหารจัดการของอีชางมากๆ คือเขาเป็นคนที่มีความฉลาดแล้วก็มีทักษะในการรบเป็นอย่างดี พูดง่ายๆก็คือตัวเขาเนี่ยเหมาะที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปมากๆแต่ว่าตัวอีชางเนี่ยถูกกีดกันจากโจฮักจู ซึ่งเราต้องมาเอาใจช่วยแล้วก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเขาเนี่ยจะสามารถเอาชนะขุนนางที่มีอำนาจมากๆขนาดเนี้ยได้หรือเปล่า บวกกับตัวอีชางเองต้องมาต่อสู้กับโรคร้ายอันนี้ด้วย ซึ่งตัวอีชางต้องร่วมมือกับซอบีในการแก้ปัญหาจุดนี้ เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มากจริงๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆ เนื้อเรื่องดี production ดีทุกอย่างดี คือเนื้อเรื่องมันสามารถสอดแทรกวัฒนธรรม การเมือง แล้วก็โรคระบาดให้รวมอยู่ได้ในเรื่องเรื่องเดียวแบบกลมกล่อมแล้วก็มีอรรถรสมากๆ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีไม่กี่ตอนด้วย คือถ้าใครที่ไม่ชอบดูซีรีส์ที่มันยาวๆ แต่ว่าอยากได้ซีรีส์ที่สนุกมากๆแนะนำเลย Kingdom ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดซีซั่นหนึ่งค่ะสำหรับใครที่อยากฟังการสรุปเนื้อหาของ Kingdom ซีซั่นสองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ ใครที่รอดูภาคแยกอยู่เนี่ยก็มารอดูไปพร้อมกัน ซึ่งช่องเราเองจะมาทำการ recap อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ